ตัว4ดาว ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นมันบ่อยเลย เพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีจำกัด4ดาวเนี่ยแค่4ตัว49ตัวทุย4ตัวอะไร มีจำกัดอยู่แค่49ตัวในเซิร์ฟนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็เลยแบบว่านานๆทีเนี่ยผมจะได้เล่นที แล้วก็นานๆทีเหมือนกันที่ผมจะได้เห็นทั้งทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา4ดาวเนี่ยไป แบกทีมละกันนะครับ เดี๋ยวทีมไหนที่ใกล้จะแพ้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นห้องนั้นนะครับผมแต่ว่าผมจะเล่นปืนอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะครับผม คนดูก็คงจะได้เห็นภาพปกแล้วล่ะว่าผมเล่นปืนอะไรนะครับผม แต่ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง taplaygame กันด้วย เดี๋ยวรับชมโฆษณาตะกูระดอเข้าไปดูกันเลยนะ4ดาวตัวนี้ได้มีปืนอะไรบ้างนะครับ เราจะได้จัดไอเทม เราจะได้จัดปืนนะครับ ว่าเราควร เล่นปืนอะไรอะนะ มีอาร์คบู เล่นอาร์คบูดีไหมจัดเล่นอาร์คบูสักคลิปดีไหมไม่ใช่อะไรผมอยากเล่นอยู่ๆผมก็อยากเล่นอาร์คเฉยเลยเว้ยแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบโชว์ตึงโชว์อะไรนะอยากเล่นขำๆอ่ะอยากดูไหมถ้าอยากดูดิเมนว่าอะไรดีเมนว่าอาร์คละกันนะ AUG อ่ะเมนอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าเมนกันเยอะ ถ้าเมนเยอะนะผมเล่นแต่ถ้าเมนมีเมนแค่3 เอ้ย2-3เมนแค่นี้อันนี้ผมไม่เล่นแน่นอน <laughs> เผื่อคนดูชอบดูอย่างอื่นไงเผื่อคนดูชอบดูเล่นปืนอื่นนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ4ดาวตัวนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าปืนโค้ดปืนถาวรงานเกมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร จากเด่นๆเลยเนี่ยมันก็มีแค่บาเลตนะครับผม มา ดูหลายปืนแต่คลิปนี้อยากเล่นซองว่ะ <laughs> คลิปนี้อยากเล่นซองว่ะเล่นซองอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับซองซอมบี้แล้วกันเนาะ นี่ครับไอเทมนี่ผมใช้ตามนี้เลยนะครับผมนะสับไวใส่กระสุนเร็วเกาะ20นะครับก็ดูกันนะครับอย่างที่คุณดูเห็นนั่นแหละนะครับแล้วก็เบสับไวนะครับนี่ครับ PBAC นะครับผมจะใช้เป็น หมวกเบเล่ตัวนี้แล้วกันนะครับถ้าจริงๆแล้วถ้าผมเล่นซองนะผมจะเล่นเป็น เบแดงนะแต่ว่าเบแดงมาตั้ง49วันนะครับไม่คุ้มสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเอามาเล่นแค่ คลิปนี้นะไม่คุ้มอ่ะ ประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปหาห้องเรือดีกว่าครับผมไปครับมาตอนนี้แค่ได้ห้องเล่น แบบว่าปืนลูกซองผมว่ามันก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับตอนนี้ก็หาห้องที่มันเล่นได้ก็แล้วกันนะ มา4ดาว ซองซอมบี้จริงๆผมเล่นห้องนี้แล้วล่ะก่อนหน้านี้แต่ว่า ลืมเปลี่ยนฉายา เซตฉายาผิดนะครับ จบกูจบจัดเลย มาด่านนี้ Sandstorm แป๊บนึงนะ Sandstorm เขา
Double kill.
เฮ้ยติด
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
เมื่อกี้มันติดเสา กูเกือบตาย เกือบตายแล้ว มา
Okay, let's go.
เลย เฮ้ยบนเข้าเร็วแน่ เพื่อนไอสัตว์ตกใจ ไอเชี่ย ตกใจ ตกใจเพื่อนจริงเมื่อกี้อ้าว
Double kill.
เฮ้ยใส่กระสุน เสียงใส่กระสุนอยู่ใต้เราเนี่ยเสียงใส่กระสุนจริงๆเสียงโคตรชัดเลย
Bomb has been planted.
เห็นปะล่ะ
Triple kill.
เห็นปะล่ะ
Headshot.
นี่คนเนี้ยที่ใส่กระสุนอันเนี้ยจำได้เอ้ยไม่ใช่จำได้ จำ เสียง reload ปืนได้ครับ
Helmet protection.
โอ้โหยิงทะลุไม่ตายว่ะอันนี้ไม่ตายกูตายแทนเลย เนี่ยใช่ไหมเออมันโดนไป แต่ว่า damage มันโดนไม่เต็มเต็มครับ นะทีมเราแค่พลาดนะครับทีมเราพลาดเฉยๆครับ แป๊บนึงนะผมสังเกตเหมือนกลางจะคอยหลุดตลอดเลย โอ้เรียบร้อยครับผมมาอีกคนนึงครับผมนี่ครับอย่างที่บอกเลยกลางเหมือนจะคอยจะหลุดตลอดเลย เริ่มทำการรันโปรแกรม <laughs> โอ้ปั่นจัดเลยเฮ้ยแต่โปรจริงผมร้องเลยนะเว้ยเฮ้ยร้องกันนะกูร้องเลยนะเว้ย มาอยู่ตรงกลางดีกว่าครับเพราะว่า ตรงกลาง นั่นไงเห็นไหมกลางคอยจะหลุด กลางไม่คอยจะหลุดแล้วตอนนี้ ห้องวายหลุดแล้วครับ นี่คมกริบ สวย สวย เยส ทีมกูมาแล้วเว้ย <laughs> กูชอบอ่ะ จะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะตานี้แต่ก็จะพยายามเล่นดีที่สุดแล้วกันนะครับคนดูครับ
Mission success. Double kill.
เฮ้ย มีคนเห็นกูมีคนเห็นกู โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห เห็นอีกคนหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งมาแทนอ๋อ ไปนะ เฮ้ยมีคนเล่นระเบิดเคมอด้วย โอ้ยุคนี้
Double kill.
นึกว่ามีคนเล่นแล้วนะ มีตัวหนึ่ง
Triple kill.
ไม่ใช่คนเนี้ยเอ้า ทางนั้นน่ะ สวยอ๋อ <laughs> อะไรวะอะไรวะเดินผ่าน <laughs> เดินผ่านสังงั้นนะเฮ้ย โอ้โหมาครับ17ตาย4ไปแล้วครับผมแต่ว่าสถานการณ์ในเกมนี่คือผมก็ต้องพึ่งคนในทีมนะแบบว่า ผมอะยิงสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ทุกคนหรอกจริงๆอะ ก็ต้องให้คนในทีมช่วยเว้ย โอ้โหหน้าไม้เฉียวหน้าไปเลย เกือบตายเกือบตายเกือบตาย อ้าวมี AFK เฮ้ยตรงเนี้ย
Double kill. Triple kill.
ตัวเดียว คนนี้เล่นบาลี
Chain killer.
<laughs> ตอนหล่อยเขาสองคนนี่ผมเกือบไม่รอดแล้วนะครับเพราะว่าดูเมื่อกี้คือกูโลกเหลวอ่ะมือกูสั่นไปหมดเหลวอ่ะตัดยา มือกูสั่นไปหมดเหลวว่ะ ดูดิฝั่งตรงข้ามยศดาวนี่ นะฮะอาลามแต่นะครับ แลตะลึงเหลือเกินนะครับแต่ละคนโอ้โห ว่ากูดูทรงแล้วเข้านี่ มี เขาจะบอกเพื่อนกันไหมนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน สวยแม่น เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย กูดูทรงแล้วชนะจริง เย็ดโอ้โหทีมเรา เฮ้ยต้นเกมนี่เขาไม่เอากันนะเว้ยแต่เขามาเอาหลังเกมอะไรของพวกพี่อ่ะ โอ้22ตาย4ครับ ผมยิงไม่ได้แน่ถ้าไม่มีทีม ที่โหดขนาดนี้เย็ดเด้อ บอกเลยนะครับว่านาทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้เล่นห้องไหนที่มันเปิดลูกซองได้เนี่ยก็คือแบบ ต้องเข้ามาเล่นแล้วจริงๆนะครับแต่ว่าห้องนี้มันสูสีว่ะ สูสีฝั่งนู้นมี5ดาวด้วย เอาละทีนี้ ยังไง จะโดนยิงไหมเนี่ย โดนยิงเยอะแล้วล่ะ แต่ต้องยิงเขาบ้าง มา เห็นแวบๆเห็นแวบๆ โอ้กระสุนกระสุนกระสุนลอยมาตรงนี้เลยวะเฮ้ย แม่งโดนธนูปักไอ้ซ่า
Double kill.
Triple kill. Chain killer.
กูกลับบ้านเลยเจออย่างงี้กูกลับบ้านเลยเออหา ไว้หาไว้หาไว้
Headshot.
หาไว้ หาไว้ เฮ้ย
Chain headshot.
แม่งงางระเบิดมาแต่ไกลเลยน่าเรียบร้อย
Helmet protection.
สวย ไปครับ เรือจะหมดตัวแล้ว
Chain killer.
นี่ จะเหลาจะเหลา
Chain killer.
อุ้ยทันดู
Double kill. Triple kill.
กลับกลับกลับครับกลับผมกลับครับผมกลับครับผม
Chain killer. Helmet protection. Chain killer.
ตายปะอ๋อคนหนึ่งตายไปแล้วแต่เพื่อนยิง อุ้ย
Chain killer. Chain killer.
เออ จบ เรียบร้อย
Red team win.
Red team win ไปครับเดี๋ยวเราไปหาห้องกันต่อไปครับไปครับผม
Okay.
ไประเบิดความมันกันต่อครับ
Double kill. Chain killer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 .
โอ้ย ไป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  โอ้ยยังไม่โดน
Headshot.
Headshot อยู่เนาะอุ้ย เฮ้ยอ่านมาเจออ่านมาเจอ อะอะไรอ่ะ What เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปเล่นได้อยู่นะเอ้ยแต่โปรแกรมนี้ผมหลุดเลยอะโปรแกรมถ่ายมืออะเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้อะไรอะกูโดนแกล้งปะเนี่ย หรืออะไรเกมบั๊กหรอ โอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ปาระเบิดตอนนี้อีกแล้วครับ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
เห็นแวบๆนะเอ้ยโดดไปดูละปล่อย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  นั่นไง หาตั้งนาน
Double kill. Triple kill. Chain killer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 .
โอ้โหกระสุนหมดก่อน
Double kill. Kill. Chain killer. Chain killer.
โอ้โหระเบิดมา มาเว้ยมาเว้ย
Double kill.
ไม่ตายเหรอ โอ้โห ลงบ้านคือโดนนะครับ โหฝั่งตรงข้ามอะเขามาดีมากนะเขาเล่นดีมากเลย คือแบบเขาเอาง่ายๆอะ เขากดบ้านเราได้อยู่นะแต่สกอร์ฝั่งเรานำเว้ย โอ้โหอะไรครับเนี่ย มารอบท้ายแล้วนะครับผม แม่จะหาดาวระเบิดเล่นซะหน่อย หาไม่ได้เลย หาได้ก็รอบแรกอะ ถึงมีก็มีแบบห้องเปิดไม่เต็ม8อะอันนั้นผมเลยไม่เข้าไปเล่นนะครับ เพื่อนดีกว่าตกใจเลยโอ้ ช่วงนี้เราบังไปหมดอะใครยิงหันไปหมดอะว่าโดนมาโดนไหลมาเยอะ อ่ะเปลี่ยนปืนไปวะ ไหนเนี่ย อ๋อ
Chain killer. Chain killer. Headshot. Chain killer. Chain killer.
โอ้โหกูเก่งกันนะ ค่อยๆมาทีละคนพี่
Chain killer. Chain killer.
โอ้ย สกอร์ตอนนี้29-31จะชนะได้หรือไม่เรามาลุ้นกัน
Double kill.
เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
Triple kill. Chain killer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 .
โอ้โหตัวพี่ จบกัน โอ้จบแล้ว
Double kill. Triple kill. Chain killer.
เริ่มแล้วครับ เริ่มหมดพลัง ไม่ใช่ว่าเริ่มหมดพลังหรอกเริ่มไอ้นี่ละ เริ่มนี้ไม่โดนละเริ่มนี้ไม่โดนละ
Double kill. Triple kill.
พลังก็เหลือล้น พลังก็เหลือล้น อย่าตามมาเอาระเบิดไปอมนะครับอมแทนฮอนนะครับผม นะครับมันจะตูมในปากครับ
Chain killer.
แม่งมองไม่เห็นเมื่อกี้ระเบิด ควันมันออกมาพอดี
Double kill.
จบ
Red team win.
พอแล้วนะครับเอาเป็นเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับผม เจอกันจ้า
Following the feeling. I'm conquering this fear. I'm busting through the ceiling. I'm